สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกท่านในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมีนาคม ชาวราศีมิถุนก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ พลังแห่งความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เคลื่อนไหวนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปคนคู่นะคะ เรามาดูไพ่เดือนนี้กันดีกว่านะคะ ตัวตนของท่านนะคะ เดือนนี้ก็จะจับได้ไพ่9คทากับ Devil นะคะ Devil ก็เป็นราหูนะคะ9คทานี่ก็หมายถึงคนที่กำลังสิ่งที่ทำอยู่ก็รักษาเสถียรภาพไว้อยู่นะคะ มันก็จะเริ่มเคลื่อนที่บ้างนะคะ คือแบบว่า อาจจะไปในทางที่ดีหรือว่าในทางที่ไม่ดีก็ได้ แต่ว่าไม่ได้อยู่นิ่งแล้วนะคะ แล้วก็อีกใบนี้เป็นไพ่ Devil นะคะ เป็นไพ่ราหูก็หมายถึงไพ่ราหูนี้ถ้าจับได้ตัวตนนะคะ ก็จะ พูดได้เลยว่าตัวของท่านนะคะ จะเป็นคนที่มีไหวพริบดีนะ คนที่ทำงาน ธุรกิจสีเทาหรือว่างานที่ว่าจะต้องติดต่อใช้ไหวพริบนะคะ ก็คือให้ผลดีเพราะว่า ราหูก็คือทันคนอยู่แล้วเนาะไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่นะคะ ถ้าซื่อก็อยู่ยากนะคะสำหรับบางธุรกิจนะคะ แล้วก็หมายถึงการได้รับเงินที่ไม่ได้มาตรงๆนะสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็เป็นทางด้านการใช้ อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ก็สติก็หายเป็นระยะหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องบู่วามไปหมดนะคะ ก็คือลักษณะ โดยทั่วๆไปนะคะ บางทีก็อาจจะได้อย่างใดอย่างหนึ่ง บางทีอาชีพของเราอาจจะต้องใช้ไหวใช้พริบนะคะ บางทีธุรกิจบันเทิง งานสีเทาต่างๆ งานที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ก็ให้ผลดีนะคะ มันก็จะไม่ให้ผลดีตรงที่ว่าสำหรับคนที่ คบคนนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะในตัวราหูกับหัวนี่บางทีก็หมายถึงการลุ่มหลงมัวเมาในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านความรักนะคะ หรือว่าพวกอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราเสียทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นนะตัวราหูนี่ฟังดูแล้วมันเหมือนกับไม่อยากฟังต่อนะแต่ไม่มีอะไรนะคะ มันก็ธรรมดานะคะ ไพ่ที่น่าสนใจนะคะ ก็เป็น Emperor นะคะ Emperor ก็คือจักรพรรดินะคะ จะให้ผลกับ ตัวท่านก็คือเกี่ยวกับพวกงานต่างประเทศนะคะ งานต่างประเทศงานโซเชียลต่างๆนะคะ บางคนก็อาจจะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าการทำงานก็ค่อนข้างที่ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้บางคนก็อาจจะต้องใช้พลังเยอะนะคะ ได้ทำงานประมาณว่าได้โชว์ฝีมือเต็มที่นะคะ มีไพ่สเตทเข้ามานะคะ บางคนก็จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆที่ท้าทายมากกว่าเดิมนะคะ มีไพ่ เดทเข้ามานะคะ เดทก็หมายถึงสำหรับคนเก่งนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าไงเดือนที่ได้โชว์ความสามารถเยอะพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทางก็ได้นะคะ มีไพ่6ดาบเข้ามานะคะ ภาระรับผิดชอบก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็แต่ก็มีไพ่คล้ายๆกับว่ามีตัวช่วยเยอะ อยู่เช่นกันนะคะมีไพ่สามเหรียญนะคะ ก็อาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่ Empress 2ใบนะคะก็หมายถึงว่าทำอะไรไปนี่ก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะ ทางด้านความรักนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักที่คล้ายๆกับว่า ร่ำรวยมั่งคั่งอะไรประมาณนะ Empress นี่ก็หมายถึงคนที่ มีทรัพย์สินเยอะมั่งคั่งหรือว่าคนที่จะมา support เราได้นะคะมีถึง2ใบนะคะบางคนก็มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวอย่างธรรมชาตินะคะ มีเงินมีทองเข้ามาเนี่ยนะมีไพ่เหรียญคือเราเปิดไพ่2ชุดอะได้ไพ่ Empress อันหนึ่งก็เป็นความมั่งคั่งอีกอันหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับพวกธรรมชาติแล้วก็มีเงินทองเข้ามาด้วยนะคะมีการเดินทางนะเดินทางก็จะได้เงินมาอยู่ในตำแหน่งของมรณะบางทีก็หมายถึงการ รายได้ที่ได้มาจากการสูญเสียคล้ายๆแลกเปลี่ยนไปบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการเคลื่อนย้ายนะคะการย้ายที่อยู่หรือว่าการย้ายที่พักระยะหนึ่งนะคะ โอเคแต่ฟังแล้วก็คือมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ มีไพ่ The Sun นะคะ The Sun ก็อยู่ในตำแหน่งของกัมมะนะคะ The Sun ก็การทำงานร่วมกันนะคะความมีชื่อเสียงนะคะ เดือนนี้ก็บางคนที่ตั้งใจทำงานมาอย่าง ยาวนานหรือระยะหนึ่งนะคะก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคะแต่ก็ให้ระวังด้านหนึ่งนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับทางด้านสายตาหรือบางทีก็ประมาณว่าถูก ด้อยค่าอย่างเงี้ยมันเป็นไพ่กลับหัวมันก็ต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆทำให้เราไม่ค่อย พอใจเท่าไหร่นะแต่โดยทั่วๆไปตัวของเขาเองอะให้ผลดีนะคะเพราะไพ่ The Sun เนี่ยดาวฤกษ์นะมีแสงในตัวเองอะใครก็มาทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็การทำงานที่เป็นทีมเวิร์กอาจจะต้อง คล้ายๆกับว่าอาจจะมีเรื่องติดขัดนะเดือนนี้มันก็มีเรื่องงานให้เราต้องที่พูดให้ฟังต้องแสดงความสามารถนะคะ มีไพ่ที่คล้ายๆกับว่าเราอาจจะต้องมีความรู้สึกกดดันหรือว่าเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะไพ่อุปสรรคเนี่ยได้ไพ่ Strength นะคะก็คืออะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะคะเพราะว่า Strength นี่มันความเหมือนกับว่ามันความเหน็ดเหนื่อยแล้วบางทีเราทำงานมากเกินไปมันก็นำความเหนื่อยกายนะคะ Strength นี่ส่วนใหญ่จะเหนื่อยกายแล้วนำไปทำให้แบบหงุดหงิดนะคะส่วน Devil ราหูก็คือว่าการแสดงความอารมณ์นะคะบางทีก็หมายถึงการ เชื่อในสิ่งที่แบบไม่ค่อยมีเหตุมีผลสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูไพ่โชคลาภนะคะมีปีสามเหรียญนะอย่าลืมนะว่าสามเหรียญก็คือจะมี passion ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มีรายได้ที่2เข้ามานะคะ มีข่าวดีที่จะนำเข้ามาทำให้เราแบบว่าเหมือนกับว่า นำไปสู่การมีรายได้หรือว่ามีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราอาจจะเป็นโอกาสอะไรต่างๆนะคะหรือบางคนอาจจะได้แบบเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีคนมาแบบคล้ายๆกับว่ามาแบบ ยื่นตำแหน่งให้เรานะคะยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานะคะ สำหรับตำแหน่งโชคลาภแล้วก็ได้ไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man นี่จริงๆแล้วมัน Hanged Man มันก็ห้อยหัวแหละ มันไม่เป็นเงินโดยตรงนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะ พลิกคดีพลิกแพลงได้นะคะ Hanged Man นี่ก็คือเขาเป็นเทพนะคะ Hanged Man นี่ถึงจะห้อยหัวก็เป็นเทพที่ว่าจะกำลังคิดอะไรใหม่ๆนะคะอยู่ในขั้น ไตร่ตรองหรือว่าทำอะไรนะบางทีถ้าเป็นทั่วๆไปหมายถึงความรู้สึกกดดันนะแต่มันอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะคะสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า อยากจะได้โชคลาภสามารถที่จะสวดมนต์ขอพรหรือว่า สร้างพลังบวกเข้ามาหาตัวเราเองนะคะการสร้างพลังบวกนี่ก็ของใครของมันนะคะแต่ละคนเขาก็มีเทคนิคที่จะแบบ หรือประสบการณ์ของตัวเราเองที่จะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะตัว Hanged Man เนี่ยนะเพราะตัวเขาเองเขาเป็น Hanged Man เขาก็เป็นเทพเขาก็อยู่เฉยๆอยู่แล้วอยู่ในขั้นของที่ว่าอาจจะรอให้ใครมาขอนะคะถึงจะได้ผลนะคะ แต่ก็อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะในตำแหน่งของโชคลาภส่วนอย่างอื่นก็อีกเรื่องหนึ่งความช่วยเหลืออะไรก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นบางคนก็มี ความห่วงใยเกี่ยวกับ บริวารนะคะคนที่อายุน้อยกว่านะคะรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยมีไพ่เดอะฟูลการเดินทางนะ อยู่ในตำแหน่งของศาสตร์ชะนะก็อาจจะได้มีทางเดินทางท่องเที่ยวหรือได้ไปเจอ อะไรใหม่ๆนะคะ ไพ่ Death นะคะก็เป็น rebirth นะคะก็คือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ rebirth เป็นนกฟินิกซ์นะคะ ตัว Death นี่บางทีเขาก็จะหมายถึงงานขาวดำนะคะบางคนก็อาจจะได้โชคลาภจาก คล้ายๆกรมธรรม์อะไรพวกนี้นะคะ ในตำแหน่งมีไพ่ Magician เข้ามานะคะก็เดือนนี้อาจจะ ต้องใช้ความสามารถเป็นพิเศษนะคะ โอเคก็น่าจะเป็นตามนี้นะคะก็คือให้ระวังก็เกี่ยวกับว่าความเชื่อใจคนนะคะแล้วก็ใจการใช้อารมณ์นะคะ แต่ว่า มีคนมาชอบเยอะมากพอสมควรนะคะ ระวังคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะคือคนที่มี power มากกว่าเราก็อาจจะทำให้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนะคะ สำหรับความรักนะคะบางคนก็อาจจะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ ในความสัมพันธ์ที่กำลังมีอยู่หรือไม่ก็พวกงานนะคะคือควีนถือถ้วยนะคะก็คล้ายๆกับว่าเราก็เหมือนกับว่ามัน เป็นลักษณะของเดือนนี้อาจจะมีความลังเลใจไม่แน่ใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานหรือว่า ความรักนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็จะเป็นไพ่ Justice กับหัวนะคะ Justice นี่ก็เป็นพวก กฎหมายเอกสารหรือว่าการตัดสินอะไรนะคะการตัดสินบางทีก็หมายพวกบางครั้งก็อาจจะหมายถึงพวก ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจทหารตำรวจนะคะบางทีก็เป็นพวกค่าปรับที่ว่าอาจจะต้อง เข้าไป จ่ายนะคะบางทีลืมจ่ายค่าบัตรเครดิตก็ระวังนิดนึงนะคะมันก็อาจจะอยู่ใกล้ๆไพ่สามเหรียญนะไพ่ใกล้ๆมันก็ค่อนข้างจะดีนะคะอาจจะมีการต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะเงินน้ำร้อนน้ำชาอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคก็น่าจะตามนี้นะคะมีคนมาช่วยเหลือมีโชคลาภที่เราสามารถที่จะไปขอพรได้แล้วก็มี รายได้พิเศษเข้ามานะคะคนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะ โอเคก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ มีอะไรจะแนะนำหรือคอมเมนต์ก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ